โอ้ยรายการที่6รอกอที่6อยู่ 2,000 ขนลุก นะครับ จบเบารายการที่10ได้ไงวะเนี่ย ยาแดงนะครับพิเศษหลังอุดมวลสาร ยาแดงนะครับพิเศษหลังชนวนเต็มแผ่นนะครับนำ 2,000 ที่พี่ขนมครกครับ 2,100 พี่เดฟเดฟมาแล้วลูกค้าเก่าปะ พี่เดฟเดฟ 2,100 นะครับ โอ้โหพี่ชายจ๋านะครับมาให้น้องหน่อยนะครับ มาให้น้องหน่อยพี่พารานี้ไม่มีแน่ๆนะครับ 2,500 พี่ลูกบาสมาเลยครับ 2,500 พี่ลูกบาสนะครับรายการนี้นะครับ ศักดิ์ศรีลังนำเลิก แล้วเลขโค้ดสวยด้วยเลข211ครับ แล้วเลขโค้ดสวยด้วยพี่เลขโค้ด number 211นำที่พี่บาสครับพี่ไม้หน่อยครับ เนื้องอหลังพิเศษอุดมวลสารเต็มแผ่นเจ้าสัวพันล้าน 2,600 พี่เบอร์รี่ครับ โอ้โหพี่ จบรายการที่9จบรายการที่8ไปองค์หนึ่ง 5,000 กว่านะครับตอนนี้นะครับ รายการที่6อยู่พาราเท่าไหร่เองวะเนี่ยอยู่ 2,800 นะครับ เจ้าสัวพันล้านพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับ 2,700 พี่หนู 3,000 พี่ยาย่าครับพี่ นะครับไม่น่าใช่แล้วมั้งเนี่ยพี่พารา นะครับไม่น่าใช่แล้วมั้งเนี่ยพารานี้ เอาละนะครับ 3,200 มากันเต็มพี่โดเลยพี่สัก 4,000 มาก่อนได้ไหมครับ สัก 4,000 มาก่อนได้ไหมอะนะครับ เบาจริงนะพี่นะพารานี้บอกเลยนะครับ เบาจริงเบาจริง พี่ว่าผมดีเลยมีใครใส่ไหม
มึงคุยกับใครอะ
คุยกับพี่ นับ3 2 1ครับพี่ พี่ช่องเราก็บอกชอบแบบไวๆไม่ต้องมานั่งนับนานๆนะครับ ถ้าพี่ใส่พาราชนกันพาราซ้ำกันพูดง่ายเลยพี่ถ้าพี่ใส่พาราจุกจิกเนี่ยนะครับคือมันไม่ได้แน่ๆนะครับ อาจจะได้ถ้าคนดวงดีนะครับเน็ตใครไวก็ได้ไปแต่ถ้าพี่โดดเลยพี่ได้แน่ๆ 3,500พี่ลูกบาสถ้าไม่มีแล้วนะครับนะ 3,500พี่ลูกบาสถ้าไม่มีแล้ว จบการประมงครับ3,700พี่เบอร์รี่แคปหน้าจอครับ นะครับ 3,700นะครับพี่เบอร์รี่แคปหน้าจอครับ ทักมาตอนนี้เลยนะครับพี่พารานี้เบาจัดเลยนะครับ พี่เบอร์รี่แคปหน้าจอครับ มา